สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่น Blox Fruits นะครับ นี่ ผลทีเร็ก กับสูตรสำหรับคนที่ชอบผลทีเล็กด้วยแหละ กินผลทีเล็กเลย โอ้โห ทีเล็ก กินเลย <laughs> ยำยำยำ โอ้ผลทีเล็ก โอ้ย ว้าว รู ผลทีเล็ก ก็มีผลเสียงโอเค เดี๋ยวใคร รถวิ่งโอ้มาดาโอ้ my god ดูดูฟักมัน เฟกเมนสำคัญ ไป ดู ดู อืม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  อืม อืม เอาสองพันแล้ว ก็รีเลยโอ้รีสแต็ก700อือฮะ โอ้199 700แล้วก็700แล้วก็700อ่าฮะ ก็เหลืออีกเท่าไหร่100 100 100แล้วก็100แล้วก็20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9เอารัวๆเลย อัพรัวๆไปเลย อ่ะฮะ25อันนี้ก็ต้อง25ตาม โอเคหมด เหลือหนึ่งฮ่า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  อ่าอู้อู้อู้ ผลบิ๊กมัมในการเทรด แล้วก็ผลสั่นดีตัวเลย แหวะ ไปฟาร์ม ฟาร์มยาวเนี่ยแหละ เดี๋ยว ไปวะมาร์ท100กันเลยดีกว่า นี่เดี๋ยวฟาร์มให้ดู สกิลบีดีด็อก ตีธรรมดาได้ด้วยโอ๊ย นรูฟาดเลย อย่ามายุ่ง bro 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 อ่าฮะ โชะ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  ไอ้มาซุปเนี่ยเดี๋ยวค่อยทำดีกว่า เอามันหายไปไหน โอ้บร โอ้กวนกวน โชะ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  ตีตายเลย ถึงมันจะฟอร์มช้านิดนึงแต่ก็เป็นผลที่ดีมาก โพพระโพพระ โอเคจะเป็นประมาณนี้นะครับ ใช้ skill ใหม่ได้แล้ว ใช้กับมอนเลย โอ้ดีก็มา พ้นกลับไปเลย ถือว่าเป็นท่า PVP ที่โคตรดีโคตรชอบ รูม โอเค80 Robux เข้าแล้ว เย่ โอเค เวลีมาก โอ้คิบอน เราซื้อผลล็อกเก็ตทาวอนเก็บไว้ในกระเป๋า ของขวัญ เหลือ30 Robux เหรอก็โอเค เยี่ยม ได้ผลล็อกเก็ตก็อยู่ในกระเป๋าเราแล้ว นี่ไงผลล็อกเก็ต แบบถาวร นี่ครับอ้าวล็อกเก็ตทาวันนายมีแล้วเหรอ อันนี้ไม่ใช่ คนเสียง อุ้ยแมมมอส เพิ่มเหรอ นี่ล็อกเก็ตถาวร โว้วโว้วโว้วขอเพิ่มอีกสิเฮ้เฮ้เฮ้ มัว มัว เฮ้ยไม่ใช่ผิดด้วย มัว โอ้ย มันเกลือ ได้รถดีๆไหม ไม่ได้ก็ได้ ขอดีๆ โอ้ เป็นคนที่ไม่เดี่ยวซะเลย ไปฟาร์มดีกว่า ลอตเตอรี่คูณ2ก็เสียดาย ฮะ เอาจริงดิ อือฮึอือฮึ เอ๊ะ โนอะแมว แมว ไปละ เดี๋ยวออกไปแต่งตัวแป๊บ เราต้องเข้าสู่แมปอนิเมะดีไซน์ ข้ามเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมปอนิเมะดีไซน์
แบบอนิเมะดีไซน์เนี่ยดีสุดแต่ จะแหลกไปนิดนึง นี่อะไรอ่ะ ด็อกด็อก อะไรอ่ะเนี่ย ถ้าเป็นหัวทีวีเราซื้อเลยนะ ถ้าเป็นหัวทีวีอ่ะ อะไร ทีวีแมนไทยดัน อะไรอ่ะ อืม ให้ดูส้มละ คือคู่โอ้มันดูส้มคู่แต่เราก็อยากได้แต่เราไม่มี Robux พอ มี30 Robux อืม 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 เขาไปหาของแต่งตัวก่อน หาซื้ออะไรไม่ได้เลย อย่างนี้มันก็ต้องกดคูณนี่แหละ EXP คูณ2โอ้ยโชะ จัดมาเลย ได้มาแล้วนี่ นี่เป็นไงผลเทพเลย มา นี่เป็นไง แล้วผลดีนะอ่ะ อะไร โกต้องหาเราเอาต้องโอ้สบีดอ่ะ ไม่แหลกแล้ว โอ้ต้องหาเราโอ้ต้องหา โอ้อยากมีโยรุมั่งอ่ะ อยากมีดักเบลดมั่ง เออขอผ่านหน่อยครับ เรา ไม่มี ครับ เอาไว้ฟาร์มอ่ะ ก็ต้องงานก็ต้องกูเอาสกิบิดี นี่เป็นไงเป็นไง โอ้โหกับ ของเถาไอ้เข้ามาแล้ว PV P เรา PVP กับเรา นี่ นาย มาไป PVP อ่ะก็ต้องอะไรก็ต้องกูเอาสกิบิดี เรื่องนี้ อ่ะ มาดิมาดิ ก็ต้องหาเราก็ต้องกูสกิบิดี นี่โชอะโชอะโช รถง่ายไปจากเนี้ย โอ้ นะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเจอ ก็ต้องหาเลยก็ต้องเก็บ1/3อะไรอะ ขออีกรอบได้ไหม ได้สิ ได้สิเพื่อนลาได้สิเพื่อน มา ออกมาสิเร็วๆตามนี้เลย ผลไดโนเสาร์นี่เป็นผลที่พีบี ครับเราเพิ่ง เวล700เอง มาสิ มามอบตัวซะดีๆ โอ้ต้องหงาเลยก็ต้องกู โอ้ เฮ้ยเฮ้ยตีแรงเหมือนกันนะ นี่ จะ หาแตกอีกหนึ่ง แตกหนึ่งอีกแล้วช่วยไม่ได้เนื้อ โอ้ต้องเราโอ้ต้องกู2/3แล้วนะ2/3และอยากได้พระ เรา จะ ให้ ผล นายถ้า นาย PVP กับ เราไม่ใช่ เรา เอาของ นี่ จะให้เป็นผล นี่เลยนี่ไม่เอาดีกว่า แต่ผลมืด มา PVP กับเราเลย โอ้ ต้องหาเลยก็ต้องกู เอ้ยหนีเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ย สองข้อหัว จะเข้าหัวก็นายไม่ได้ โอ้ย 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 ตาย
เร็ว
แป๊บนึง
เร็ว
ครับ
แก
แป๊บนึงครับ
ไม่มองได้ชาร์จแบตให้แม่ต้องชาร์จอ่ะ
โอเคมาพูดเลย ต้องหาโอ้ต้องกู นี่ผลนี้เลยเอานายมีแล้ว เฮ้ย โอเค บิดแล้วรวยสวยแล้วนายขอ ขอไปได้ไหม ได้ บายบาย บายบิดแล้วรวยสวยแล้วน้องบ๊ายบาย